ครับผมสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยววัดอนันลโยทิพยารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับผมข้างหลังเราก็คือเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็เป็นวัดที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยาเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้ามาพะเยาเนี่ยไม่มาสามที่เนี้ยมาไม่ถึงนะครับหนึ่งก็คือวัดอนันโยสองวัดศรีคมคำพระเจ้าตนหลวงนะครับแล้วก็สามเนี่ยไปไหว้พญางำเมืองที่ริมกวานพะเยาสามที่นี้นะฮะเราไปมาสองที่แล้วทั้งไหว้พญางำเมืองแล้วก็ไหว้พระเจ้าตนหลวงแต่ว่าวัดอนัญโยเนี่ยเพิ่งมาถึงวันนี้นะฮะต้องบอกว่าประทับใจมากมีหลายคนเนี่ยอยากให้มารีวิววันนี้ก็เลยถือโอกาสพาทุกท่านเนี่ยเดินชมความงามของวัดตั้งแต่ปากทางเดินขึ้นมาจนเข้ามาด้านในสุดนะครับผมไปเดี๋ยวไปเที่ยวชมเสพงานศิลป์ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณบันไดนาคทางขึ้นวัดอนาลโย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับท่ามกลาง ป่าอยู่ในป่าเลยความจริงเราเรารถขึ้นตรงนี้ได้นะฮะแต่เราจะจอดแล้วก็มาถ่ายรูปกับซุ้มประตูโขงตรงนี้นะข้างหน้าเรานี่แหละ เราจะเดินขึ้น ไปดูความงามของซุ้มประตูโขงใกล้ๆกันนะครับ เป็นอิฐเปลือยแล้วก็เป็นลวดลายปูนปั้นอยู่ เรากำลังเดินขึ้นบันไดนาค สองตัว ทางขึ้นวัดนะฮะท่ามกลางแสงดวงอาทิตย์ที่กำลังพยายามส่อง ให้เห็นแสงลำไรอยู่นะฮะเหมือนแสงเงินแสงทองแสงธรรม ที่นำพาเรามาร่วมบุญในครั้งนี้ที่วัดอนาลโย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับอยู่ในป่า พร้อมกับ ดวงอาทิตย์ที่พยายามส่องแสงมาให้ต้นไม้ได้สังเคราะห์แสง แล้วก็หางพญานาค ที่คดเคี้ยวขึ้นดอยขึ้นป่า เสียงนกร้องเสียงธรรมชาติที่อยู่เป็นเพื่อนเรา เราเดิน แสวงบุญ อาจจะได้ยินเสียงหอบหน่อยเพราะว่า เหนื่อยนะ <laughs> ดูทางเดินขึ้น เขามีถังขยะอยู่รอบๆให้นักท่องเที่ยวเวลาถือน้ำมาก็ทิ้งได้ เราเดินตามแสงธรรมส่อง นำทาง มาเรื่อยๆ แสงธรรมส่องทางนะ ไม่หลงทางแน่นอน บุคคลใดใช้พระธรรมนำทาง บุคคลนั้นย่อมเจริญ นะฮะ <laughs> เสียงหอบ ดังมาเป็นระยะระยะ อ่ะเดินไปเรื่อยนะฮะเดินตามแสง สีทองอลามที่อยู่เบื้องหน้าเรา ไปจนถึงจุดมุ่งหมาย ปลายทางที่แสงธรรมจะพาเราไปนะฮะ ครับแล้วก็เบื้องหน้าที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับก็คือวัดอนาลโยทิพยาราม หลังจากที่เราเดินขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกับเป็นวิหารวิหารพญาเจืองธรรมิกราช กำลังบูรณะปรับปรุงอยู่นะครับ เราจะเดินขึ้นไปภายใน วัดอนาลโยนะฮะวัดบนภูเขาเหมือนจำลองสวรรค์ลงมาเลยถ้าเราสังเกตซุ้มประตูโขง มีเทพอยู่ข้างบนมีบันไดนาค มีวิหาร อ่ะอย่าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เรากำลังจะเดิน บันไดนาคนะครับเข้าไปข้างในกัน เดินเข้ามาข้างในก็ บรรยากาศร่มรื่นจัง อนารโยมงคล ธรรมจักรมีธรรมจักรอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็ปีนักษัตริย์ล้อมรอบอยู่ อันเดินขึ้นมาเรื่อยๆหุยสวยจัง โอ้ยวันนี้สวยมาก สวยอ่ะ เป็นเห็นไหมคล้ายๆเป็นปูนปั้นรูปพญานาคอยู่เรียงรายเลยนะฮะ มีทางขึ้นเยอะ อ่ะขึ้นวิหารตรงนี้ก่อนทางด้านนี้นะฮะ ข้างในนี้เป็นอะไรเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับตรงนี้ เดินขึ้นมาก็จะเป็น อ๋อยังไม่มีอะไร เป็นวิหาร เปล่าๆนะฮะไม่มีอะไรวิหารหลังนี้ เรากำลังเดินขึ้นไปอีกชั้นนะครับสังเกตว่ามีนาคเนี่ยอยู่แต่ละเรียงรายกันอยู่มีพญานาคที่เป็นรั้วนำทางเราไปนะครับพร้อมๆกับพระอุปคุป นาค เห็นไหมนาค เป็น รั้วเป็นกำแพงรั้วทางเดินให้กับนักแสวงบุญนะครับอันนี้จะเป็น ตีมูลติไหม ตีมูลตินะครับผม ใช่ไหมพระอิศวรพระศิวะพระ นารายณ์ แล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนนี้ โอ้ยสวยจังโอ้ยดูตรงนี้ตรงนี้ นี่ยิ่งสวยมากนะ ครับแล้วก็ที่อยู่ด้านหน้าเราตรงนี้จะเป็นประวัติวัดอนาลโยทิพยารามดอยบุษราคัมนะครับซึ่งวัดก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสันป่าบงหมู่ที่หกก็จะบอกสถานที่ตั้งนะครับบอกคน ผู้ก่อตั้งคือพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลนะฮะ แล้วก็พูดถึง แสงของทรายทองที่หลั่งไหลพลู สายน้ำนั้นอาบวัดทั้งวัดแทบจะกลายเป็นทองคำ อาจจะพูดถึงปาฏิหาริย์ด้วย แล้วก็พูดถึง สร้างสำนักสงฆ์นะครับ
ที่พระพุทธรูปทองคำนน
ต้องต้องไปอีกใช่ไหมพี่
ต้องไป
อีกไกลไหมครับ
ไม่ไกลร้อยกว่าเมตร
เราเดินไปได้เนาะ
เดินเดินตรงไปเลย
อ๋อ อันนี้
ที่มีทหารอยู่นู่น
เป็นมีทหารอยู่
มีเป็นพระรูปทองคำทองคำของนายหลวงนายหลวงต่อไว้
อ๋อ อ๋อ อันนี้คืออะไรข้างหน้าเราเนี่ยพี่
อันนี้เป็นเป็น
เจดี
พุทธยาห้าองค์เนี่ย
เจดีห้าองค์ใช่ไหมอ๋อ
ครับ
แล้วอันนี้เป็นวิหารนะพี่เนาะ
วิหารหมื่นปีครับ
หมื่นปี
ครับ
แต่จุดไฮไลท์คือ
ครับ
พระพุทธรูปทองคำ
ครับพระรูปทองคำ
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ วัดเมตตาพระเมตตาองค์ใหญ่นู่น
เดินไปอีกหนึ่ง
เดินตรงเดินตรงไปเลยครับ
ร้อยเมตรเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู
ครับ
พระพุทธรูปทองคำกันนะครับ ตอนที่เราเดินขึ้นเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยมากเลยแหละเพราะว่าอยู่ในป่าเดินขึ้นมาเรื่อยๆแต่เขาเอารถมาจอดได้นะแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยคืออึ้งมากเพราะว่าศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ รูปปั้นอะไรต่างๆเนี่ยปูนปั้นนี่คือวิจิตรบรรจงอ่อนช้อยแล้วก็มีความเชื่อทางศาสนานะครับแล้วก็มีโอ้เอาเป็นว่ามาถึงในวัดนี้ไม่อยากลงเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปดู พระพุทธรูปทองคำกันที่เมื่อกี้เนี่ยพี่บอกว่า เดินมาถึงพระพุทธรูปทองคำนะครับ อันนี้จะเป็นเจดีย์ห้าที่บอกเป็นวิหารหรือเป็นเจดีย์เป็นเจดีย์ นะครับ เดินมาเรื่อยๆเส้นนี้ที่เรากำลังจะเดินไป ก็เหนื่อยนิดหน่อย <laughs> แต่ว่าก็คุ้มอยู่กับการเดินขึ้นมามันก็ได้เหงื่อถือว่าเป็นการออกกำลังกายในตัวนะครับข้างหน้าเรานี่โอ้ยพระองค์ใหญ่มาก เดี๋ยวดูดูพระดูพระดูพระองค์นี้ อันนี้เป็นพระองค์ใหญ่มากนะฮะอยู่ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าเลยทีเดียว องค์นี้เนี่ย เรากำลังเดินไปที่วิหารพระแก้วบุษราคัมนะครับ เดินมาฝั่งนี้ อยู่ในป่า เดินมาเรื่อยๆ วิหารพระแก้วบุษราคัม ชื่อเพราะมาก น่าจะหลังนี้แหละ ด้านหน้าเรา โอ้ยดูวิหารหลังนี้ สวยมาก วิหารหลังนี้นะครับ อ่อนช้อยงดงามเห็นไหมหลังคาช้อยลง ทางเข้าแล้วก็ โอ้ยวิหารหลังนี้สวยจัง ดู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 ความสวยงามของเห็นไหมอ่อนช้อยงดงามมาก เดินเข้าไปจะเป็น เป็นพระเหมือนกันนะฮะ อ่ะถ้าเราเดินเข้ามาข้างใน วิหารหลังนี้ อ๋อเป็นพระอยู่ตรงนั้น น่าจะยังไม่ใช่ครับ มีหลายท่านก็พยายามแนะนำบอกว่าเอออยากให้ผมคุณวีมารีวิวที่วัดอ่าอานาลายโยหน่อยสิเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่มีโอกาสสักครั้งหนึ่งจนวันนี้เนี่ยคือเหมือนมีความตั้งใจหรือว่าอะไรดลใจ ให้ขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> ทั้งที่เราน่าจะวกกลับบ้านแล้ว แต่ว่าก็เหมือนมีอะไรดลใจเพื่อให้มา มาวัดแห่งนี้นะพอมาแล้วก็รู้สึกชุ่มเย็น รู้สึกชุ่มเย็นแล้วก็มีสติขึ้นนะครับ ขนาดเดินมาเหนื่อยๆเนี่ย พอเห็นศิลปะเห็นอะไรเห็นความงามนี่หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย นะฮะเป็นมันเหมือนขึ้นมาอยู่ในป่าแล้วก็เย็นสบายรู้สึกว่าเหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากวัดแห่งนี้ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆ ตามทาง น่าจะ ถึงแล้วแน่เลยเนาะ ใช่ครับ นี่ไงพระพุทธรูป เนี่ยพระพุทธรูปครับ ทองคำองค์เล็กๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ใช่ไหม นี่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 อันนั้นเป็นพระแก้วมรกตนะครับ แล้วก็พระทองคำ มองจากด้านบนวิหารพระพุทธรูปทองคำนะครับ เราจะเห็นกวานพะเยา แล้วก็ที่ราบลุ่ม ริมริมรอบกวานพะเยา พร้อมๆกับทุ่งนาสีเหลืองทองอร่ามอยู่ ทางเดินระหว่างที่เที่ยวแต่ละจุดนะครับ จะมีวิหาร องค์เล็กๆอยู่นะฮะ หลังเล็กๆอยู่ข้างในก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปนะฮะ หอมดอกแก้วฟุ้งไปทั่วทั้ง วัดเลยนะฮะ มืดไปหน่อยเพราะว่าปิดไฟ อันนี้จะเป็นวิหารพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราเดินไปดูพระพุทธรูปพระพุทธรูปทองคำขนาดเล็กนะครับผม ตอนนี้เราเดินออกมาแล้วที่บริเวณเจดีย์ เจดีย์ห้านะ หรือมีเจดีย์มีห้าขอบสี่ตรงกลางหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะไปไหว้ พระหมื่นปี ด้านหน้าเราก็คือวิหารพระหมื่นปีนะครับ ก่อนเข้าก็จะมีช้าง ทางเข้าอยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกัน และตรงนี้คือวิหารพระหมื่นปีนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ข้างหน้าเรา พอเดินเข้ามาเนี่ย วิหารหลังนี้ค่อนข้างหลังใหญ่มาก <laughs> ดูแสง เงินแสงทองส่องออกมาเป็น เป็นเงาอ่ะ เป็นเห็นไหมแสงตกกระทบอ่ะ นะฮะ โอ้วิหารหลังนี้ยังหลังใหญ่มาก เดินเข้าไปดูใกล้ๆพระหมื่นปี อยู่ใน มณฑป อยู่ในมณฑปนะฮะตอนนี้เรายืนอยู่ภายในวิหารพระหมื่นปีนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเราคือพระหมื่นปี ถ้าเรากราบครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องมีอายุหมื่นปีแน่เลยนะฮะเพราะฟังจากชื่อแล้วคือพระหมื่นปี ครับวันนี้ก็พาทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวที่วัดอนาลโย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับผมบุญนำพามาเที่ยวชมวัดสวยวัดเด่นบนดอยบุษราคัมนะครับที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราควรมาสักการะบูชามาถ่ายรูปมาเดินดูชมความงามแล้วก็มาเสพงานศิลป์ถิ่นพุทธแล้วก็ซึมซับแนวคิดต่างๆนะถ่ายรูปสวยมากต้องบอกเลยเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขอยากจะเชิญชวนเลยนะฮะถ้าดึงมือได้อยากดึงมือทุกท่านเนี่ยออกมาจากหน้าจอแล้วก็ให้หายตัววับมาอยู่ที่วัดแห่งนี้แล้วก็เดินชมความงามเรื่อยๆมีความสุขอยู่กับ พุทธศาสนาร่มโพเงินโพทองแล้วก็พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับสวัสดีครับ